สวัสดีครับผมนี่นะอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบนะครับและนี่ครับวันนี้เดี๋ยวพามารับชม นี่เลยกับตัว Toyota Altis ครับตัว 1.6G ครับปี 2019 นะนี่ถูกต้องถูกคันนะครับมีตัวตนชัดเจนเนาะ ถ้าใครอยากเข้ามาดูรถก็มาดูได้เลยที่สมุทรปราการนะครับผมเดี๋ยวไปดูรถกัน นี่ครับผมตัวรถครับเป็น Toyota Altis ครับตัว 1.6G ครับคันนี้ปี 2019 นะฮะ ตัวรถครับก็เดิมๆครับสวยๆตัวนี้กระจังหน้า เปลี่ยนใหม่ครับเป็นชั้นเดียวแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวไฟหน้านี่ครับคมๆแบบนี้ครับเป็น LED แล้วนะฮะ อันนี้ภาพรวมครับค่อนข้างสวยเลยเรียบร้อยดีนะฮะตัวรถพร้อมใช้งานครับ ตัวนี้รัดกับยางมิชลินมานี่นะ ขอบ 16 นะครับผมได้เป็นยางปี 21 นะฮะ ตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับผมแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาแล้วด้วยนะฮะไม่ได้เปิดให้ดู เปิดสักนิดนึงแล้วกัน นี่ครับแล้วก็ภายในครับแบบนี้เลย ตัวเบาะครับคุมโทนด้วยสีขาวเป็น two-tone นะครับสีขาวกับสีเทานี่นะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะคุมโทนมาสีขาวกับสีเทากับสีขาวกับสีเทา นี่ครับรับกับคอนโซลหน้านะนี่แบบนี้เลยนะครับผม แผงประตูอะไรต่างๆนี่รับกันเลยสีสัน ภายในนี่ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ ตัววิทยุแอร์ออโต้อะไรอยู่นี่หมดแล้วเดี๋ยววนกลับมาให้ดูนะฮะ ตัวนี้มี water guard ด้วยนะนี่อันนี้เปิดให้ดูแล้วไฟเลี้ยว อยู่กระจกข้างเลยนะครับมือจับเป็นโครเมียมนะฮะมือจับเป็นโครเมียมคิ้วโครเมียมนะฮะ ภายในครับเบาะก็ สะอาดสะอาดครับไม่มีขาดนะ นี่ครับตัวเบาะไม่มีขาดครับแผงหลังก็ตึงๆนะไม่มีขาด ตัวนี้เป็นดิสสี่ล้อนะล้อหลังก็เป็นดิสเบรก ดูด้านหลังกันนิดนึงครับ สีขาวเดิมๆครับกับ Toyota Altis ครับ 1.6G ครับปี 2019 นะฮะ ก็พามารับชมกันครับตัวนี้รถพร้อมใช้งานนะครับผม นี่นะเดี๋ยวไปสรุปรายละเอียดให้ฟังด้านในอีกทีนึงนะฮะ พาดู บรรยากาศโดยรวมกันก่อนนะครับสำหรับใครที่มองหารถใช้งานอเนกประสงค์อีกหนึ่งคันครับคันนี้ ค่อนข้างตอบโจทย์ครับน่าใช้นะฮะตัวรถ เครื่องยนต์ 1.6 ครับกำลังดีเลย เราไปเปิดฝาห้องเครื่องให้ดูก่อนนะแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาสตาร์ทรถให้ดูกัน นี่ครับผม หน้าตาก็ประมาณนี้ครับห้องเครื่อง ตัวฝากระโปรง ครับสติกเกอร์ต่างๆมีมานะครับ ให้ดู ภาพรวมห้องเครื่องครับก็จะเป็นประมาณนี้ไป เดี๋ยวไปดูกันครับว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวลองสตาร์ทดูเลขไมล์กันสักนิดนึงครับว่าเลขไมล์เท่าไหร่คันนี้นะ อันนี้จะได้เป็น push start นะครับผม แล้วก็ภายในเนี่ยแอร์ออโต้นะวิทยุอะไรพวกนี้ เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะครับ ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูแล้วกัน คราวนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 69,000 ครับ นี่นะสตาร์ทแล้วนะดูเข็มวัดรอบนะขึ้นมาแล้ว สตาร์ทแล้วครับแอร์ออโต้ทำงานปกตินะครับนี่นะ กดปุ่มเดียว ปรับอุณหภูมิให้เลยนะครับผม เบามาพัดลมหน่อยแล้วกันนะ ตัววิทยุ นี่นะ ใช้ได้ปกตินะครับผม พวกไฟต่างๆติดไหมโอเคติด โอเคตัวรถก็ประมาณนี้ครับ คันนี้เดี๋ยวพูดราคาให้ฟังแล้วกันคันนี้สรุปก่อน เป็น Toyota Altis ครับแล้วกัน สรุปให้ฟังครับนี่อยู่กันในรถเลยนะจะได้รู้ว่ามีรถจริงๆนะครับผมคันนี้ครับเป็น Toyota Altis ครับตัว 1.6G ครับปี 2019 ครับ ราคาตั้งไว้ครับ 498,000 ครับมี warranty เครื่องเกียร์ให้2ปี 20,000 โล รวมถึงมีบริการ สไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะฮะมีบริการจัดไฟแนนซ์ นะครับผม เบ็ดเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะฮะมี นะฮะใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ไว้ให้นะที่มุมด้านใดด้านหนึ่งนะเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ให้นะฮะใครที่สนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยกันเรื่องรายละเอียดต่างๆนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับรถ Toyota Altis ครับตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ ฝากไว้ นะใครที่ดูแลวชอบก็ฝากติดตามด้วยฮะแล้วก็ มีข้อเสนอแนะอะไรก็แนะนำกันเข้ามาแล้วกันนะครับผมคราวนี้ก็ดูรถได้ที่สมุทรปราการเนาะ ก็จะฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับ คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ